กลับมาอีกครั้งเพื่อนๆ กับฤทธิ์ครับเพื่อนๆ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆนี่ ตัดผม เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆของฤทธิ์เอ้ย ของผม บราเธอร์ครับเพื่อนๆ อาเธอร์ครับ เอาแล้วครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนตัดผม พอดี เรามีแบตเตอรี่ หลังจากที่เราซื้อมาจาก ออนไลน์ ใช้งานได้ดีครับเพื่อนๆโอ้โห ใช้งานได้ดีจริงๆ เพื่อนๆตัดลายผลเลยเนี่ย ยังตัดดีเหมือนเดิม ตัดดีเหมือนเดิมเพื่อนโอ้โห เดี๋ยวขอปัด นี่หน่อย ปัดไอ้ผมออกก่อนเพื่อนๆ